สวัสดียามเย็นค่ะ ตะวันจะลับฟ้าแล้วค่ะ บรรยากาศยามเย็น ดอก ปีบ ดอกปีบ กาสะลอง <laughs> หอมชื่นใจ ไปหาข้าวเย็นกินกันค่ะ ดอกลีลาวดี อากาศยามค่ำของหาดตาแหวน ตรงที่เราเดินคือหาดสังวาล เป็นสะพานเดิน ข้างทะเล อากาศดีมากเลย ไม่ร้อน ลมพัดแผ่วๆเย็น ท้องฟ้าสวยมาก มาเดินไปรอบ ในทะเล มันจะเป็นท่าเรือ ท่าเรือมหาดสังวาลค่ะ เขาแบ่งเขตให้เล่นดีมากเลยค่ะ สวยงามมาก ท้องฟ้ายามเย็น บรรยากาศตอนเย็นที่เกาะล้านค่ะ หาดตาแหวน เชื่อมมาหาดสังวาล นี่แหละคือหาดตาแหวน เอ้ย หาดสังวาล ไปไปไป สะพาน หาดเล็กๆ มีสะพานเดินไปสวยงาม ท้องฟ้ายามค่ำ งามแท้ ตรงนั้นเป็นท่าเรือหาดสังวาล อู้งาม อู้งาม น้ำลงค่ะ ถ้าน้ำขึ้นมันก็จะ เราก็จะยืนบนทะเล ตอนนี้น้ำลงเยอะมาก เก็บมาขัวนะ บนนี้ก็เป็นเขา เป็นสะพาน เขากับทะเล นี่ไงร้านอาหาร กิ่งลงไปว่ายน้ำตรงนี้ก็ได้ อ้าว นี่ไงของกิน นี่ไอทะเลหาดสังวาลย์ สวยงามค่ะ งามหลาย งามหลาย อู้ ป่าเล็กเอ้ย งามค่ะ มันมองไม่เห็นอะ นะ อ้าว ไม่ว่ายน้ำตรงนี้เหรอ งาม ภาพสุดยอดเลย เงียบ เอาไปฝั่งที่มันคนเยอะๆ ไหม ไป สุดเขตแล้ว น่าจะมีฝั่งนู้นเดินไปอีกมั้ง หิว เอากิ่งกินไปกินตรงนู้น
และเราก็ได้กินข้าวเย็นกันที่หาดตาแหวนค่ะ อาหารทะเลอร่อยค่ะ
บรรยากาศยามค่ำคืนหน้าหาดตาแหวน
ถึงเวลากลับมานอนพักผ่อนแล้วค่ะ พรุ่งนี้ไปต่อค่ะ